สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นคลิปที่2นะครับของเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นนะครับของ Lenso ProjetD นะครับเป็นล้อขอบ17นะครับตัวนี้นะครับสเปครูน็อตนะครับตัวนี้มันเป็นล้อ10รูนะครับก็คือ5รู114กับ5รู100นั่นเอง นะครับลูกค้าสามารถใส่ได้กับรถ5รูทั่วไปได้หมดเลย นะครับยกเว้น5รูแปลกๆเช่น Ford Focus อะไรพวกนี้จะใส่ไม่ได้เนาะนะได้หมด นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้เป็นล้อเลนโซ่แท้ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ17นะครับกว้าง7นะครับตัวนี้นะแล้วก็ออฟเซ็ตตัวนี้นะครับ ออฟเซ็ตตัวนี้ไม่ได้มีบอกไว้ นะครับไม่ได้เขียนไว้นะครับจะเป็นล้อเลนโซ่แท้นะครับน่าจะอยู่ที่เพจนะครับไม่เป็นไร นะครับถ้าดูด้วยสายตานะครับล้อตัวนี้ออฟเซ็ตประมาณ35นะครับก็เอาเป็นว่าใส่ได้กับรถซีวิกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับสวยงามชัดเจนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพง นะครับของเก่าของคุณเราเทิร์นได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรที่ถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ